สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพามาชมนะคะมะละกอที่เรา ได้ย้ายมาลงถุงไว้นะคะ แล้วก็ ตัดปลายนะคะ แล้วก็เอาถุงสวมแล้วก็มัด เพื่อไม่ให้ บาดแผลที่เราตัดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ โดนน้ำนะคะ มาดูกันวันนี้นะคะว่า เขาจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เน่าเปื่อยไปหนึ่งต้นนะคะ อืม เห็นไหมคะ ก็ลักษณะแผลตัวนี้ไม่ได้โดน ไม่ได้โดนน้ำนะคะ ตัวที่ ครอบไว้ก็แผลก็ปกติ แต่ว่า ตรงโคนเขาจะเน่าเปื่อยนะคะ นี่ก็เป็นตัวนี้ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ นี่ นี่นะคะ คือ ที่เราคลุม ถุงไว้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอดู ต่อไปว่าเขาจะรอดไหมเนาะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไป ให้ชมอีก สองถุงนะคะ อยู่ด้านนี้ นี่ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็หลังจากที่ผ่านไปสิบห้าวันนะคะ หนังยางที่เรามัดรัด ถุงพลาสติกไว้ก็โดนแดดแล้วก็ผุนะคะ ก็ดีดออกนะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ นี่ดูแผลของเขานะคะเพื่อนๆ โอ้ ต้นนี้แผลสวย ก็ถือว่า ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะคะ ในการที่จะไม่ให้เขาโดนน้ำแล้วก็เกิดเชื้อราขึ้นตรงแผลนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่ง ถุงนี้จะใส่ไปที่สองต้นนะคะ นี่ มาดูต้นนี้ นี่ค่ะ บริเวณแผลปากแผลของเขา ก็ถือว่าโอเคนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้เอาออกเพื่อที่ให้ ต้นเขาได้รับแสงอี ต้นที่งอกใหม่ได้รับแสงเต็มที่นะคะ ยอดใหม่ แล้วก็ มาดูอีกต้นหนึ่งถุงหนึ่งนะคะ นี่ ต้นนี้เกิดเชื้อราขึ้น บริเวณแผลของเขานะคะ ไม่ทราบสาเหตุเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองตัด ประมาณนี้ดูนะคะ แล้วก็มัด ถุงไปใหม่เนาะ ก็รอดูว่าเขาจะเป็นยังไง ตอนนี้จะรอดไหม นี่นะคะ เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ ทดลองอยู่ที่สวน สวนข้างบ้านนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ก็ด้านหลังห้องครัว สวนก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวขอเอาหนังยางก่อนนะคะ ก็มีคืออุปกรณ์ เพื่อที่จะไปตัด ต้นมะละกอนะคะ โอเค ถุงนี้น่าจะมีเชื้อราอยู่ มาดูต้นนี้ เดี๋ยวขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วจะมาให้ดู หลังจากคลุมเสร็จเนาะ หลัง หลังจากที่เราตัดมาแล้วก็ ให้ดูแผลชัดๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้คือถุงที่เราจะสวมแล้วก็มัดเข้าไปใหม่เนาะ เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้ เกิดเชื้อราเราก็จะ เอาเป็นถุงใบใหม่เลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมามัดกัน